สวัสดีครับ พบกับช่อง Music Me กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับ Music Me จะมี Application นะครับที่ใช้กับตัว KAWAI KDP 120 มาแนะนำนะครับสำหรับเปียโนไฟฟ้า KAWAI KDP 120 นะครับก็เป็นเปียโนไฟฟ้ารุ่นใหม่นะครับที่ขึ้นมาแทน KDP 110 นะครับมีการอัปเดตเสียงริมคีย์ให้ดีขึ้นมากกว่าเดิมนะครับจาก KDP 110 ที่จำลองเสียงของแกรนด์เปียโนของ KAWAI ชื่อรุ่นชิเครุนะครับซึ่งเป็นแกรนด์เปียโนรุ่นท็อปของ KAWAI และตัว KDP 120 นี้ครับได้อัปเกรดเสียงขึ้นมาเป็นชิเครุ EX ซึ่งมีขนาดความยาวของเปียโนนะครับรุ่น EX ตัวนี้เนี่ยยาวถึง 9 ฟุตด้วยกันทำให้เสียงกังวานมากขึ้นก็เอาลำเสียงของตัวนั้นนะครับลงมาอยู่ที่ตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัว KDP 120 ตัวนี้นะครับก็จะมีบลูทูธนะครับที่สามารถเล่นผ่านแอปได้นะครับเราก็สามารถที่จะเล่นผ่านแอปควบคุมของเขาหรือแอปต่างๆอื่นๆได้อีกมากมายนะครับ และหากเราจะไม่ใช้บลูทูธนะครับเราก็ยังสามารถที่จะใช้สายนะครับสายที่เป็นสาย Camera Adapter หรือที่เรียกกันง่ายๆว่าสายเครื่องปริ้นนั่นเองนะครับมาสามารถเสียบตัวที่ด้านหลังเครื่องนะครับยาวออกมาและก็แปลงหัว OTG ไม่ว่าจะเป็น OTG ที่หัวเป็น Lightning ของ iOS หรือเป็น Type C นะครับที่ใช้กับ iOS ตัวใหม่ๆนะครับอย่าง iPad Air อะไรอย่างนี้หรือเป็นของ Android ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับการรีวิวของตัว KDP 120 เนี่ยนะครับสามารถเข้าไปชมคลิปรีวิวได้ที่ข้างบนนี้ได้เลยนะครับเราทำรีวิวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับหรือฟังเสียงของเจ้าตัวนี้ได้กันเต็มๆได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำตัว Application ชื่อ Piano Remote นะครับของทาง KAWAI หน้าตาแอปจะประมาณอย่างนี้สามารถโหลดได้ทั้ง iOS และ Android นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำวิธีการใช้กันให้ชมกันนะครับว่าข้างในแอปสามารถจะควบคุมตัวเปียโนตัวนี้ได้ยังไงบ้างนะครับสำหรับ Application Piano Remote ของ KAWAI นี้นะครับก็สามารถใช้กับเปียโน KAWAI ที่มีตัวบลูทูธได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ข้อดีของการใช้บลูทูธมันดียังไงนะครับผมมาพูดถึงไอตัวของ KDP 120 นะครับของ KDP 120 เนี่ยหน้าจอเขาจะไม่มีนะครับหน้าจอแสดงผล LED มันจะไม่ได้มีมาให้นะครับการปรับฟังก์ชันต่างๆเราต้องมาปรับกับปุ่มที่กดแล้วก็มากดตรงริมคีย์อีกทีหนึ่งนะครับตาม manual ที่เขาให้มามันอาจจะทำให้ดูยุ่งยากนิดนึงอย่างเช่นฟังก์ชัน metronome ที่เราจะไม่สามารถเห็นตัวเลขได้เลยว่าตัวเลขมันขึ้นเท่าไหร่นะครับของค่า metronome นะครับการมีบลูทูธเชื่อมต่อ Application ตัวนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ Application แสดงค่าต่างๆให้เราได้เห็นตรงหน้าจอ iPad สมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตของเราได้เลยนะครับพวกการปรับเสียงการปรับค่าต่างๆนะครับเราก็จะมองและจิ้มหน้าจอได้เลยทำให้ใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ งั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าการใช้งานผ่าน Application เนี่ยวันนี้เราจะลองเป็น Application Piano Remote นะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาลองดูกัน นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองกันใช้งานผ่านแอปนะครับเปิดหน้าจออันแรกมาเลยนะครับเราก็จะเจอในส่วนของที่ว่าขึ้นให้เรา connect นะครับตอนนี้ยังขึ้นเป็น no not connect อยู่นะครับเรากด connect 1 2 3นะครับปุ๊บมันก็จะขึ้นรายชื่อบลูทูธที่มีขึ้นมานะครับตัวนี้เราเลือกเป็น KDP 120นะของตัวนี้กดเข้าไป รอมัน connect นิดหนึ่งครับทีนี้มันก็จะเตรียมการนะครับ preparing สำหรับ sync เปียโนเข้ามานะครับโอเคตอนนี้มันเข้ามาอยู่ในหน้าของ Sound แล้วนะครับเรามาดูในหน้าแรกของเราที่เป็นหน้าของเสียงเครื่องดนตรี grand piano นะครับเราจะเห็นข้างบนว่า SKEX Concert Grand นะครับก็อย่างที่ผมบอกเป็นรุ่น Chikero EX นะครับที่ความยาวถึง 9 ฟุตด้วยกันนะครับให้เสียงที่กังวานมากใส่มาในตัวนี้ นะครับลองมาดูเสียงกัน นะครับนี่คือเสียงของ grand piano ตัวของเขานะครับเราสามารถจะเปลี่ยนเสียงเลื่อนๆเลยเป็น EX Concert Grand นะครับแล้วก็เสียงอื่นๆเราสามารถดึงนี้ขึ้นมานะครับกดแตะขึ้นมานะครับสำหรับ ของหน้าแรกนะครับที่เราเห็นนะครับเป็น grand piano ทั้ง2ตัวนะครับหน้านี้นะครับเราสามารถที่จะเปิด metronome นะครับฟังก์ชัน metronome จะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับสามารถเปิด metronome ได้ตัวนี้เราสามารถปรับค่า metronome ของมันได้เช่นเดียวกันตัวนี้เปิดเป็น volume เพิ่มลดเสียง นะครับปรับค่า metronome กดลบกดขึ้น นะครับปรับในส่วนของ time signature ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับจะมีตั้งแต่1 4 2 4 3 4 4 4 ไปเรื่อยๆเลยนะครับยันไปถึง12 8นะครับเราสามารถปรับได้นะครับนี่6 8นี่นะครับ การใช้งานก็จะไม่ยากนะครับเราก็จะเห็นตัวเลขแล้วก็เห็น ไฟที่ขึ้นมานะครับของ ที่เขาทำมันมาให้ metronome นะฮะ โอเคตัวนี้สำหรับหน้านี้ก่อนนะครับเราสามารถกด Record ได้นะครับเราสามารถที่จะ Record เสียงที่เราเล่นลงไปนะครับและ save ได้แล้วกด Record นะครับแล้วก็เล่นเลย นะครับประมาณนี้แล้วก็กดปุ่มปิด Record นะครับทีนี้จะขึ้นมา Record Complete นะครับเราสามารถกด Playback เพื่อฟัง Delete ลบไปได้หรือแชร์หรือ Save นะครับแล้วก็ Save ไปนะครับพิมพ์ชื่ออะไรก็ได้นะครับอันนี้ผมพิมพ์ว่าเป็นซองหนึ่งนะครับกด Save ปุ๊บ นะครับเรามาดูที่ Music มันก็จะขึ้น ไฟล์ที่เราเล่นไปเมื่อกี้ นี่นะครับก็จะเป็นเพลงที่เรา save ไว้ record ไว้เมื่อกี้นะครับเราสามารถทำได้เลยนะครับถัดมาขอดูหน้าถัดไปหน่อยปุ๊บเป็นเรื่อง sound นะครับทีนี้มันก็จะมี sound ค่อนข้างเยอะแยะเลยนะครับแบ่งเป็นหมวดหมู่นะครับมี เป็นคลาสสิกเป็นแจ๊สเป็นป๊อปก็ได้แต่ว่าผมเปิดมาเป็นทั้งหมดเลยแล้วกันเสียงที่เขามีในเครื่องนี้นะครับที่เราสามารถที่จะใช้แอปควบคุมเปลี่ยนเสียงได้นะครับจะมีทั้งหมดมานับไปพร้อมกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14และ15เสียงด้วยกันนะครับที่เราสามารถจะเล่นมันได้นะครับมาลองดู เสียงแรกนะครับเป็นคอนเสิร์ต EX เมื่อกี้ที่เราฟังกัน นะครับเราเปลี่ยนเป็นสตูดิโอ นะครับลองเป็น mellow หน่อยไหมลองดู นะครับอันนี้ก็จะเป็นเสียงของชิเครุนะครับ ลองมาดูอีกเสียงหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นเสียงของตัว EX Modern นะครับแล้วก็ ในส่วนของถัดมา Classic Electric เสียงมันจะเป็น Electric Piano นะครับตัวนี้ ลองมาเป็นอีกเสียงหนึ่งนะครับ Modern เราจะลองให้ฟังทุกเสียงเลยนะฮะ นี่เสียงก็จะมีความต่างไปจากเดิมนะฮะ ต่อไปเป็นแจ๊สออร์แกนนะครับ เสียงแจ๊สนะครับเป็นแจ๊สออร์แกนต่อมาเป็นออร์แกนอีกแบบหนึ่งนะครับก็เป็น church organ หรือเป็นออร์แกนในโบสถ์นะครับเสียงก็จะอลังการหน่อย นะครับนี่ก็เป็นเสียงออร์แกนทั้งหมด2ตัวด้วยกันถัดมาเป็นฮาร์ปซิคอร์ดนะครับมาลองฟังกัน นะครับฮาร์ปซิคอร์ดถัดมาอีกเสียงหนึ่งไวบราโฟน นะครับโอ้เสียงชวนฝันมากเลยนะ แล้วก็ถัดมานะครับเป็นเสียง String Ensemble นะครับ ก็คือเป็นเสียงสตริงแบบรวมวงนะครับ นะครับ ถัดมาเป็น Slow String นะครับ ต่อไปเป็นเสียง ร้องครับพูดง่ายๆเหมือนเป็นเสียงร้องแล้วกัน เป็นเสียงช้อยนะครับ นะครับเสียงนี้ก็จะเป็นเสียงเหมือนกับเสียงร้องเสียงประสานเสียงอะไรเงี้ยครับร้องประสานเสียงกันนะครับ ถัดมาเป็น New Age Pad นะครับ มาฟังกันเป็นยังไง นะครับ ถัดมาเป็น Atmosphere นะครับ เสียงนี้จะออกแบบล่องๆลอยๆหน่อยเนาะ <laughs> ลอยๆจะมีความรู้สึกลอยๆหน่อยนะครับ ทั้งหมดก็จะเป็น 15 เสียงนะครับ ที่เราสามารถจะเล่นผ่าน Application ตัวนี้ได้ ต่อมาเรามาดูการใช้งาน เห็นลูกศรข้างล่างไหมเราแตะขึ้นมาปุ๊บ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นการใช้งานฟังก์ชันอื่นๆ อีกมากมายเลยนะครับ อย่างเช่นตัวแรกที่เรากดกันไปก็คือการเปลี่ยนเสียงเครื่องดนตรีนะครับ เราสามารถกดเปลี่ยนเสียงเครื่องดนตรีตรงนี้ได้อย่างเปียโนอันแรกนะครับ เราก็จะกดเลือกไป Chicago EX Chicago EX Studio นะครับ Mello หรือ EX Modern อะไรอย่างนี้นะครับ และในหมวดของ Electric Piano เราก็สามารถเลือกได้ 2 ตัว เช่นเดียวกัน Jazz Organ Church Organ Harpsichord สามารถกดข้างหน้านี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถัดมาข้างล่างจะเป็น Sub Sound หรือ Dual Sound นะครับ Dual Sound ก็คือการผสมเสียง เราสามารถจะเล่นผสมเสียงได้ โดยการเรากด Duo เสียงที่ 2 จะขึ้นมา เสียงแรกเราเลือกได้เช่นเดิมนะครับ เรามาเลือกเสียงที่ 2 ทางนี้ผมจะเลือกเป็นChicago EX Concert ผสมกับเสียงที่เป็น String Ensemble แล้วกันได้ฟังง่ายดี นะครับเราจะได้ยินเสียงประสานขึ้นมาด้วยกันเราสามารถปรับ balance มันได้อย่างเช่น เสียง string ดังกว่าหรือเราเลื่อนมาอีกฝั่งนึง เสียงเปียโนดังกว่าปรับ balance ให้เสียงเปียโนดังกว่าแต่ string ก็ยังดังประมาณนึง นะครับมันก็จะทำให้เสียงมีมิติมากขึ้นการเล่นหรือการซ้อมมันก็จะสนุกมากขึ้นนะครับในการผสมเสียงและการปรับ balance ของเราโอเคผมก็จะ off ไปก่อนถัดมาจะเป็นในหมวดของ reverb เรากด off on ได้นะครับสำหรับ reverb เนี่ยก็คือการจำลองเสียงก้องนะครับทำให้เสียงดูมีมิติมากขึ้นนะครับเสียงเวลาเรากระทบกับผนังหรือเวลาถ้าเราได้ยินเหมือนกับตอนที่เราซื้อบ้านใหม่ใช่ไหมครับไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเลยแล้วเราพูดปุ๊บเสียงมันก็จะก้องนะครับเขาเรียกว่าเสียง reverb นะครับคือจำลองให้มีความ real และก็สมจริงมากที่สุดเวลาเราเล่นตามสถานที่ต่างๆนะครับถ้าสมมติผมปิดในเสียงของ reverb ไปเสียงก็จะสั้นๆไม่มี reverb อย่างนี้เห็นไหม เสียงไม่มี reverb เลยผมเปิดขึ้นมาเป็น room ลองฟังแบบ room ดู อันนี้ฟังแบบ room นะครับถัดมาแบบ lounge นะครับใหญ่ขึ้นมาหน่อยมันจะค่อยๆใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะต่อไปเป็น hall แต่ว่า small hall นะครับ ถัดมาเป็น concert hall ซึ่งจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิม นี่คือ concert hall นะครับ ต่อมาเป็น live hall ใหญ่ขึ้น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 ไป ถัดมานะครับก็จะเป็น Cathedral นะครับ ถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ <laughs> อันนี้ก็จะใหญ่ที่สุดเลยนะครับเสียง reverb ถัดไปนะครับผมก็จะปิด reverb ไปก่อนนะครับตั้งไว้เป็น small hall ก็พอปิดไปก่อน ถัดมาก็เป็น tuning นะครับโดยค่ามาตรฐานของจูนเสียงนะครับมันก็จะอยู่ที่440 อยู่แล้วนะครับถัดมาก็เป็น transpose เราสามารถ transpose เสียงของตัวเปียโนได้เช่นเดียวกันการ transpose เสียงนะครับมีประโยชน์ยังไงการ transpose เนี่ย ก็คืออย่างเช่นถ้าเราเล่นกับนักร้องนะครับอย่างเช่นนักร้องผู้ชายเล่นคีย์ C นะครับแต่พอเปลี่ยนนักร้องเป็นผู้หญิงเสียงผู้หญิงจะสูงขึ้นอาจจะ ผมก็สมมุติแล้วกันสมมุติ ในคอร์ดเป็นคีย์ C นักร้องผู้หญิงอยากจะร้องเป็น คีย์ E สมมติอาจจะสูงไม่มากแต่ว่าคีย์เป็นคีย์ E นะครับโดยปกติแล้วทางทฤษฎีดนตรีเราก็ต้องมานั่งเปลี่ยนคอร์ดเอานะครับให้ตรงกับคีย์ที่ผู้หญิงร้องนะครับแต่ตัวนี้เราสามารถที่จะมองคอร์ดในโน้ตหรือ หนังสือคอร์ดเดิมได้เลยนะครับโดยที่เราอยากได้คีย์ E แล้วก็บวกทดเสียงขึ้นไป นะครับจากปกติถอยมาก่อนเป็น C นะครับผมก็จะบวกทดเสียงไปเป็น E โดยที่ผมยังกดเหมือนเดิม นะครับมันก็จะง่ายขึ้นในการที่เราเล่นโดยที่เราไม่ต้องมานั่งเขียนคอร์ดอะไรให้เยอะเลยกด transpose อย่างเดียวนะครับต่อไปก็จะเป็น Other Sound Setting นะครับ ในตั้งค่า Edit เนี่ยครับเราสามารถไปปรับค่าของ Sound ได้มากมายเลยนะครับไม่ว่า Touch Response หรือว่าเป็นตัว Preset ของ Sound นะครับสามารถปรับได้เช่นเดียวกันนะครับลองไปเล่นดูแล้วก็ในส่วนของ Pattern นะครับ Touch Curve นะครับมันเป็นเรื่องของเหมือนกับ Touch Response นะครับเราสามารถปรับค่ามันได้เช่นเดียวกันนะครับปัจจุบันตั้งเป็น normal เราเล่นเบา เล่นดังขึ้น นะครับนำน้ำหนักนิ้วได้เลยนะครับถ้าเราไปปิดนะครับ มันก็จะเป็นเสียงเดียวนะครับ เล่นน้ำหนักไม่ได้นะครับผม ถ้าเราไปปรับเป็น light light ก็คือเราใช้น้ำหนักที่เบาเพื่อให้เป็นเสียงที่ดังที่สุดนะครับโดยไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับแต่ถ้าเราปรับเป็น heavy เราต้องใช้น้ำหนักแรงเยอะนะครับเพื่อให้ถึงเสียงที่ดังที่สุดนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่น้ำหนักนิ้วของแต่ละคนนะครับแต่โดยมาตรฐานเราจะตั้งเป็น normal ไว้อยู่แล้วต่อมาเป็น voicing นะครับ voicing เนี่ยเราก็สามารถจะปรับได้เช่นเดียวกันมันจะคล้ายๆเหมือนกับ คล้ายๆเป็น preset หรือเป็น EQ ที่เราสามารถจะปรับเป็นแบบ mellow ได้ทั้ง2แบบ Dynamic Bright ทั้ง2แบบอะไรเงี้ยนะครับสามารถไปปรับเล่นกันได้ส่วนตัวชอบตั้งเป็น normal มากกว่า <laughs> ง่ายๆดีแล้วก็ถัดมา เดี๋ยวผมปิดนี่ก่อนปิดนี้ลงไปก่อนปึ๊บ นะครับ ตัวนี้ข้างๆนี้นะครับ ก็ในโหมดของเมนูนะครับก็จะมี Record อย่างที่เราลองไปแล้วนะครับแล้วก็มี Speaker Headphone นะครับกดเข้าไปเราสามารถปรับค่ามันได้เช่นเดียวกันนะครับมีให้เลือกอยู่ค่อนข้างพอสมควรเลยแล้วก็ Four Hand Mode ก็คือการแบ่งครึ่งเปียโนเล่นกัน2คนได้นะครับอย่างเช่นอันนี้ผมกดเข้ามาในหมวดนี้นะครับ น่าเห็นไหม นะครับก็คือเราเล่นได้2คนเลย และสำหรับฟังก์ชันนี้นะครับก็เหมาะสำหรับนะครับคนที่อยากเล่นกัน2คนนะครับเป็นพี่น้องหรือเล่นกันในครอบครัวนะครับหรือเหมาะสำหรับอาจารย์ที่มีนักเรียนนะครับอาจารย์อยู่ฝั่งหนึ่งนักเรียนอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับมีอาจารย์มาสอนที่บ้านอะไรอย่างนี้ก็สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้เช่นเดียวกันส่วนฟังก์ชันอื่นๆนะครับก็จะเป็น MIDI นะครับเปียโนตัวนี้นะครับเชื่อมต่อ MIDI เพื่อใช้งานกับคอมพิวเตอร์นะครับเล่นกับโปรแกรมทำเพลงต่างๆได้เลยนะครับถือว่าเป็นทำตัวเป็นคีย์บอร์ด MIDI ได้เช่นเดียวกันนะครับคือคีย์บอร์ดใบ้นี่แหละนะครับใช้ในการทำเพลงบันทึกเสียงและเราก็ใช้เสียงที่อยู่ในโปรแกรมนะครับเพื่อทำเพลงได้นะครับถัดมา User Data System และก็ Manual ต่างๆนะครับอันนี้เราสามารถตั้งในส่วนของ System เราสามารถตั้ง Auto Power Off ได้นะครับว่าจะปิดเครื่องภายในกี่นาทีสามารถเปลี่ยนภาษาได้ภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นได้หมดเลยแต่ไม่มีภาษาไทยนะ <laughs> ยังไม่มีภาษาไทยในตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นการใช้งานทั้งหมดของ Application ที่ใช้ควบคุมตัวเปียโน KAWAI KDP 120 นะครับทำให้การใช้งานนะครับใช้งานสะดวกและก็เล่นง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ครับผมสำหรับการใช้งานผ่าน Application นะครับก็สามารถทำให้เราควบคุมได้ทั้งหลายอย่างนะครับอยู่ในตัว Application เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องกดปุ่มฟังก์ชันที่ซ่อนอยู่ในริมคีย์นะครับทำให้เราใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกการผสมเสียงนะครับการเปลี่ยนเสียงเครื่องดนตรีหรือการที่เราจะเปิด reverb เพื่อจำลองเสียงสะท้อนอย่างที่ได้ชมกันไปนะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆและก็มีฟังก์ชันของ metronome ที่เราสามารถฝึกซ้อมกับ metronome เราเห็นค่าของตัวเลข metronome ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องมานั่งเดาหรือนั่งนับกันอยู่นะมันก็จะใช้ง่ายมากยิ่งขึ้นก็สำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ชมนะครับสำหรับแฟนคลับ Music Me ที่มีเจ้าตัวนี้อยู่ KDP 120 ได้ไปลองใช้ดูสำหรับตัว Application นี้นะครับย้ำนะครับโหลดได้ทั้ง Android และ iOS นะครับใช้ได้ทั้ง2ระบบเลยอยากให้ไปลองใช้กันดูนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนสำหรับคนที่ชื่นชอบก็สามารถกดไลค์กด Subscribe ซับกระดิ่งให้เราหรือมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่ Contact ข้างนี้เลยครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ